ก็จะมาแนะนำน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับ ตัวนี้เกรด Racing 4T นะครับผม 10W40 นะครับสำหรับเหมาะสำหรับสายซิ่งนะฮะโอเค สายใช้งานตัวนี้นะครับก็ 20W50 นะครับเหมาะสำหรับสายแบกสายบรรทุกสายวิ่งทางยาว touring trip นะครับจัดไปได้หมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับรถออโต้สายพานนะครับน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตัวนี้เป็นเกรดสังเคราะห์หมดนะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Enduro ครับผม สวัสดีครับนะฮะกับสายคาบูเรเตอร์นะฮะกับกล่องโซนิกนะถ้าใครใช้กล่องโซนิกอยู่นะฮะไม่ว่าจะโซนิกตัวใหม่ไม่ว่าจะโซนิกตัวเก่านะครับคันนั้นโซนิกตัวเก่านะครับตัวนี้โซนิกตัวใหม่นะฮะผมนะฮะแต่คันนั้นเป็น สองกล่อง2ระบบนะฮะก็จะใช้โซนิกกับ CB นะอ่ะตัวนี้ก็ระบบเดียวเนาะกับกล่องโซนิกตัวใหม่นะฮะตัวบังลมนะเฮียจะย้ำอีกทีนึงเพราะว่าตัวบังลมคาบูเรเตอร์นะครับตัวไฟเลี้ยวบังลมนะฮะใส่คาบูใส่กล่องโซนิกตัวใหม่นะครับแค่มีสายพ่วง1เส้นนะครับหรือใครกลับสายเป็นนะครับใช้โซนิกตัวใหม่ KGH-60 นะครับก็เสียบใช้ได้เลยนะครับสตาร์ทเร่งได้เลยบึ้นบึ้นบึ้นแป้นๆเลยนะครับแต่ถ้าใครจะใส่กล่องโซนิกตัวเก่า KGH-90 จะต้องไปกลับพันเซอร์นะครับถ้ารุ่นสตาร์ทเท้าซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับแล้วก็ใส่สายพ่วง1สายนะครับแล้วก็กล่องโซนิก1ใบนะครับแต่ถ้าอยากง่ายสุดนะครับคือกล่องโซนิก KGH-60 นะครับกล่องโซนิกตัวใหม่ใช้สายพ่วงหรือกลับสายใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวใหม่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับตัวนี้เป็นคาบูเรเตอร์นะครับตัวกล่องโซนิกนี่เด็กน้องๆมาถามเฮียว่าเฮียกล่องโซนิกรอบตัดอยู่ที่ไหร่นะเฮียก็จะมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะฮะเพราะเฮียก็ลากตัดกรอบ ลากตัดทุกเกียร์นะแต่มันจะไม่ตัดเหมือนกล่อง X มันจะตัดแบบตัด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 เหมือนกันนะครับแต่กล่อง X จะตัดเพาะกว่านะครับผม นะอ่ะโอเคตัวนี้ Go and Stop นะฮะเฮียก็ตั้งไว้คร่าวๆคือ 1.5 นะครับตัว Go and Stop แต่ตัวนี้ก็ใส่มาปีกว่าแล้วล่ะเห็นนะปุ่มมันเริ่มไปแล้วขนาดรถไม่ค่อยได้ตากแดดนะ เห็นปะปุ่มมันเริ่มไปแล้วมันเริ่มแตกแล้วนะฮะก็ตามอายุของมันเนาะก็ปีกว่าๆแล้วแล้วตัวเนี้ยนะฮะมันก็วัดได้ประมาณคร่าวๆนะครับก็ถือว่าแม่นไหมก็8 70 80% นะครับก็ใกล้เคียงอยู่นะแต่เฮียตั้งไว้นะครับไป 1.5 นะครับมันตั้งได้แต่ 0.5 1 1.5 2 2.5 จน 3.4 ไปนะมันก็ตั้งได้แต่ทีนี้เฮียก็จะตั้งอยู่ประมาณ 1.5 แล้วกันนะตั้ง 1.5 ดูใกล้เคียงสุดละนะครับรอบของมันนะเฮียก็ลากตัดทุกเกียร์นะเฮียก็ลากตัดทุกเกียร์นี่ อยู่ประมาณ 11,490 นะแต่บางทีนะครับเฮียลากไปนะขึ้นอยู่กับการจูนขึ้นอยู่กับการไล่น้ำมันด้วยนะครับว่ารถมันไปสุดแค่ไหนนะฮะ 11,490 นะครับหรือบางทีก็ที่เฮียเคยขี่นะ 11,250 มันก็จะอยู่ราวๆนี้แหละแต่สูงสุดอะเฮียว่า limit ของมันอาจจะอยู่ 11,500 นะ 11,500 นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราการปรับจูนน้ำมันการเซ็ตรถการลากรอบนะครับว่า มันจะไปถึงไหนสเตอร์นะครับมีส่วนนะครับสเตอร์เล็กสเตอร์ใหญ่นะครับผมนะส่วนของมันเนี่ยมันก็จะตัดไปนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันตัดไปหรือเกออสต็อปกูจะพังหรือมันตัดไปเพราะว่ารถมันไม่ได้สตาร์ทใช้งานอ่ะอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนมันก็ไม่เคยดับนะแต่ช่างมันนะแต่วันนี้เรามาบอกรอบของมันในการไล่สเตอร์ด้วยนะครับสเตอร์ใหญ่ไปหรือสเตอร์เล็กไปนะหรือกับการไล่ปรับจูนน้ำมันน้ำมันหนาไปน้ำมันบางไปเราก็ต้อง เอาให้เหมาะสมนะครับแล้วรอบในกล่องนะครับมันจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของมันนะครับผมนะเฮียก็มาเปิดให้ดูว่าเฮ้ยคร่าวๆนะในกล่องโซนิกที่เฮียไปขี่เนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะก็จะอยู่ประมาณนี้มันก็ตรงไหมมันก็ใกล้เคียงแหละนะครับของกล่องนะครับ 11,490 นะฮะมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนตัวกล่องรุ่นอื่นถ้าใครอยากรู้รอบนะฮะเดี๋ยวเฮียเอา Go Stop ไปใส่แล้วเดี๋ยวว่างนะเดี๋ยวเฮียก็ไปขี่ก็ทยอยมาให้ดูแล้วกันเพราะหนึ่งอย่างถ้าเฮียออกไปขี่เนี่ยมันอยู่ในตัวเมืองว่ะมันก็จะยากหน่อยนึงนะบางทีมันก็เกรงใจหนึ่งอย่างท่อเสียมันก็ดังด้วยนะครับวันไหนว่างๆก็เดี๋ยวเฮียใส่แล้วเดี๋ยวจะไปลองให้ดูว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันอะไรขนาดไหนแต่ถ้ากล่องโซนิกตัวใหม่กับตัวเก่าเท่ากันนะครับใกล้เคียงกันเท่ากันเห็นไหมดับอีกแล้วแต่กูก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เหี้ยของกูมันจะพังหรือมันจะเป็นอย่างนี้วะนะบางทีก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะเพราะว่ารถมันเปิดนานนะทุกทีก็จะขี่ไปมันก็ไม่ดับนะ หรือมันไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้รอบมันก็จะตัดของมันเอาไปอัตโนมัติเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ค่อยไปว่าหากันว่ากันอีกทีนะแต่วันนี้เฮียแค่มาบอกว่าเฮ้ยรอบ Go and Stop มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับของตัวกล่องโซนิกนะไม่ว่าจะตัวเก่าตัวใหม่นะครับผมแต่ถ้าใครยังต้องการกล่องโซนิกหรือสายพ่วงยังไงลองทักมาได้นะครับเพราะเฮียเป็นสายคาร์บูเรเตอร์นะครับผมก็ ทำให้ขี่แบบบ้านๆขี่สนุกขี่ใช้งานนะครับก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะฮะก็วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องโซนิกเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ